ในที่สุดก็ถึงภูชี้ดาวนะครับ ว้า สวยสวยสวย คุ้มค่ากับการเดินทาง อันนี้คือภูชี้ดาวนะครับ ทะเลหมอกของแท้ครับนี่ สุดยอดเลยครับ นี่ภูชี้ดาว นี่คือภูชี้ดาว จังหวัดเชียงราย อำเภอเวียงแก่นนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งของประเทศไทยนะครับ โอ้ เหนื่อยครับทุกคน อันนี้เป็นฝั่งประเทศลาว ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ โอ้โห นี่แหละครับ ทะเลหมอกของแท้ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอด คนน้อยครับ คนไม่เที่ยวเยอะ เพราะว่าส่วนมากเขาไปภูชี้ฟ้ากันนะครับ ภูชี้ดาวไม่ค่อยมีคนมาเท่าไหร่ อันนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุดนะครับ สุดยอด หายใจแรงไปนิดนึง ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือประเทศลาว ตอนนี้ผมอยู่ภูชี้ดาวจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 25 นาทีนะครับ โอ้โห สวยมากเลยครับทุกคน นี่คือจุดสูงสุดของภูชี้ดาวนะครับ ฝั่งประเทศไทยจะไม่ค่อยมีทะเลหมอกเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆ อันนี้จะเป็นฝั่งของประเทศลาวนะครับ โอ้ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยครับ นี่ครับผม มาเช้านะครับ คนยังไม่ค่อยมี นี่นะครับผม นี่ ประเทศไทย โอ้ สวยสวยสวย เร็ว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  โอ้ อากาศโคตรดีอะพอแล้ว ถอดเสื้อดีก้า โด หน้าฮ้อนแล้วน่ะ มันน่าใส่มาเลย เสื้อแขนยาวเนี่ย ฝั่งลาวทะเลหมอกนักขนาด แต่ ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
ถ่ายเราด้วย
สวัสดีประเทศลาว <laughs> ทักทายประเทศลาวอะ อยู่ เดี๋ยวสักกำทะเลหมอก เอ้ย เดี๋ยวสักกำพระอาทิตย์จะขึ้น โอ้ สวยสวยสวย ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากนะครับ โอ้ นางแบบ นางเอกของเรานะครับ เนี่ย อันนี้สาว อันนี้มาจากต่างประเทศนะครับ สาวญี่ปุ่นนะครับนี่ สวรรค์บนดินมีอยู่จริงนะครับผม ไป ไปดอยปุ้น โคตรสูง
Let's go eat now.
สุดยอด พาสาวญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยขึ้นดอยก็เลยพาขึ้นดอยสักหน่อยครับ บินมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ
เล่นหนังเรื่องไหนอะ หนังญี่ปุ่น หนังญี่ปุ่นเลย
โอ้
เดี๋ยวมาค้อนกั๋นอยู่นะ
เปิงเปิ้นบ่หื้อเอารถส่วนตั๋วขึ้นเนาะ มันจอดได้บ่กี่คันเนาะ เนาะ
หนตางมันยาก
ลิงแบบสุดยอดเลยเนาะ อนาคตอาจจะได้เทเป๋นคอนกรีตเนาะ
ถ้าเป๋นคอนกรีตหมด มันมีน้ำก็ขึ้นมาได้
ได้อยู่ แต่ก็อิดอยู่นะ รถเก๋งนี่อิดอยู่ ภูชี้เดือนนี่เป๋นจาใดหมู่น้อง ปี้เขาเกยไปแล้วกา
บ่เคยเจ้า
ครับ เขาว่าสวยอยู่นะ แต่บ่ฮู้ว่ามันจากตี้จอดรถไป เขาว่าเดินแค่ 50 เมตรว่ะครับ เดินมาไกล
<laughs> ขาว่าอ่อนหมดแล้ว ไปไหมเมย์ ไปไหม ไปก่อน
2 กิโลกว่า จากตี้จอดรถไป 2 กิโลป๋าย
ถ่ายคนนั่งเนาะ
นี่ๆ บ๊ายบาย อ่ะ โอเค